ดูจากหน้าปกแล้วควรที่จะไม่ใช่เกม horror 100%นะฮะผม มันไม่ใช่เกม horror หรอก มันไม่มีอะไรน่ากลัวเพื่อนๆนั่นแหละ มันไม่มีอะไรน่ากลัว สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน <coughs> ด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Baldi อ่านว่าอะไรวะ กูไม่รู้ไอ้สัตว์ แม่ง แบบกูไม่ได้ทำคลิปเกมแนวนี้นานมาก เพราะว่าช่อง YouTube กูเนี่ย ถูก YouTube แบนไปนะครับ 3 อาทิตย์เต็มๆ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม Play easy แม่งเหมือนจะน่ากลัว เอากูต้องกด play ตรงนี้ เออลดเสียง เดี๋ยวมันน่ากลัว อ่ะ ได้แล้ว เฮ้ย เกมทำไมมันน่ากลัวจังวะ ไม่เอานะเว้ย คุณต้องมาเก็บสมุดใช่ไหมเนี่ย เกมนี้ใครสนใจเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมเชี่ย no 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 หาสีแม่มึงเอ้ยกูกลัวนะเนี่ย โอ้ตาแดงฉาดไปเลยครับ ตาแดงมาเลย กูต้องรีบวิ่งสิ กูต้องหาที่จูบ ตาแดงฉาดมาเลยแล้วมึงอ่ะ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับ yes กูจูบมึงมาได้แล้วเพื่อน มึงไม่มีทางแอมกูหรอก นะ ฐาน AC โง่ กูเก็บไว้ในใจเข้ามาแล้ว เกมแหลกเชี่ยๆมึงอย่าเข้ามาใกล้กู ไอ้กูเป็ด ไปหาการทำงานแล้วกันครู ผมจะมาเก็บสมุด ผมไม่เล่นเรียนกับครูครับ กูบอกไว้ก่อน กูเรียนวัดศรี มึงไม่ต้องฮ่าฮ่าฮ่าเลยนะ กูตกใจเมื่อกี้ อันนี้ห้องอะไรทุกคน อ๋อ ไม่มี ดูเหมือนจะได้ยินอะไรแปลกๆ เออ ห้องนี้มีสมุดไหม มึงมีถ่านให้กูก็ยังดีนะ โรงอาหารเหี้ยอย่างมืดเลย หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาโผล่หัวหลอกกูนะ จิตใจกูไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับผม ใครที่สนใจเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผม บอกไว้ก่อน นม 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 ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตหนึ่ง ผมจะหาครูบาวดี้นะครับ ให้มันจัมป์สแกร์ รถใครมาแว้นแถวนี้ อะไรแดงๆ วะ เจอแล้วสมุดโง่ๆ อันหนึ่งที่ไม่ได้เก็บ โอ้ กูลองให้มึงจัมป์สแกร์ดิเพื่อน ไฮ ว้า เหี้ย เออ อ่ะ สวัสดี อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ควย